สวัสดีโซเชียลแคม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อยากจะมารีวิวขนมคุกกี้ รสช็อกโกแลตนะคะ รูปร่างจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ซองมันก็จะเป็นแบบ นี่ค่ะ ดูค่ะ เห็นไหมอ่ะ แบบนี้นะ ก็ หาซื้อได้ตามห้างบิ๊กซีโลตัส จะกินให้ดูนะ ช็อกโกแลตเยอะมาก นี่นะคะช็อกโกแลตที่อยู่ข้างในเป็นแบบนี้ นะ อร่อย วันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ก็มาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย